สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เช้าวันนี้พบกับดิฉันณทิพรดาเอื้อพิบูลวัฒนานะคะ สำหรับภาพรวมการลงทุนในเช้าวันนี้ของตลาดหุ้นไทยถือว่าเปิดขึ้นมามีสีเขียวสดใสบางๆนะคะ โดยมีหุ้นกลุ่มนำตลาดนั่นก็คือหุ้นในกลุ่มธนาคารละค่ะ นำมาโดยอันดับหนึ่งเลยที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในเช้าวันนี้นะคะ นั่นก็คือทางด้านของ เอส ซี บี นั่นเอง หลังจากที่ประกาศรุกธุรกิจเดินหน้าในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เดี๋ยวเรามีรายละเอียดมาฝากกันด้วยค่ะ ส่วนภาพรวมของการลงทุนในเช้าวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุด ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของการลด คิว อี นะคะ ที่ค่ำคืนวันนี้น่าจะได้รู้ผลการสำหรับการประชุมของเฟดที่น่าจะมีการระบุถึงแนวโน้มการลดปริมาณ คิว อี หรือว่าการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินในช่วงที่ผ่านมา โดยมีการคาดการณ์ค่ะว่าการลดนั้นน่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้เริ่มต้นกันนะคะ ลดการทำ คิว อี ไปสิ้นสุดค่ะ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็น่าจะไปสิ้นสุดค่ะในกลางปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพดังกล่าวนั้นก็เลยเป็นประเด็นกดดันต่อทิศทางการลงทุนนะคะ ฝากฝั่งของตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะจับตาปัจจัยนี้ เพราะว่าจะรู้ผลกันในช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งตีสองของบ้านเรา แต่ว่าปัจจัยที่มีภาพของผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนนั้นส่งผลทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวได้อย่างสดใสแล้วค่ะ ในขณะเดียวกัน เราเห็นสัญญาณดังกล่าวนะคะ แน่นอนว่ามันก็ส่งผลต่อทิศทางของการเคลื่อนไหวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็มีทิศทางของการขยับแข็งค่าท่ามกลางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการอ่อนลงมานะคะ ยืนอยู่สักประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยคงจะได้มีความชัดเจนกันสำหรับการติดตามผลการตัดสินใจของเฟดเกี่ยวกับเรื่องของ คิว อี ในค่ำคืนวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นภาพชัดนั่นก็คือทิศทางของราคาทองคำนะคะ เช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นมีแรงเทขายไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไปทดสอบระดับสูงสุดสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เช้าวันนี้มีแรงเทขายจนลงมาทดสอบนะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ กังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลด คิว อี ส่วนทางด้านของราคาน้ำมันในเช้าวันนี้นะคะ ราคานั้นก็ถอยร่นลงมาเช่นเดียวกันละค่ะ โดยที่ เช้าวันนี้สำหรับทางด้านของ เบรนท์ และก็เวสเท็กซัสนะคะ ขยับปรับลดลงมายืนอยู่ที่ระดับ แปดสิบสอง ดอลลาร์ สามสิบแปด เซนต์สำหรับเวสเท็กซัส ส่วนเบรนท์นะคะ ขยับลงมาอยู่ที่ แปดสิบสาม ดอลลาร์ สี่สิบสาม เซนต์แล้วค่ะ ปัจจัยหลักๆที่กดดันนั่นก็คือทิศทางของสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ประกาศออกมาแล้วมีภาพของการปรับตัวสูงขึ้น ก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์กันว่าความต้องการน้ำมันนั้นอาจจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำมันดิบสำรองเนี่ยมีการใช้มากกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ พอออกมาเป็นแบบนี้ราคาน้ำมันก็เลยปรับพักฐานในช่วงสั้นละค่ะ ส่วนภาพของการเคลื่อนไหวในตลาดโซนเอเชียเช้าวันนี้ญี่ปุ่นปิดนะคะเนื่องในวันหยุดประจำชาติส่วนทางด้านของตลาดหุ้นฮ่องกงนั้นรอดูทิศทางของเฟดส่วนทางด้านของจีนค่ะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างสดใสนะคะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคบริการที่ออกมาในเดือนตุลาคมนั้นสูงสุดในรอบสามเดือนอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดแปด ค่ะซึ่งเป็นแรงกดดันส่งต่อไปกับทิศทางของอัตราเงินเฟ้อด้วยดังนั้นต้องรอติดตามนะคะส่วนภาพในบ้านเรานะคะณปัจจุบันนี้หลังจากรอดู สิบห้า วันอาจจะมีการปลดล็อกนะคะแล้วก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นกลับมามากยิ่งขึ้นรอติดตามค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะภาพรวมวันนี้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาวางกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะส่วนใหญ่ที่เป็นสีเขียวหรือว่ามีแรงซื้อก็คือจะหนาแน่นในหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่บวกแรงมาหลายวันแล้วนะคะดังนั้นภาพรวมการลงทุนในช่วงวันนี้จะวางกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะหุ้นนำตลาดเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะเราประเมินปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลานี้ไม่ให้ปรับตัวลดลงไปเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ เอ่อถ้าดูดูดูการปรับตัวลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะครับ ผมว่า ก็ยังยังดูแล้วยังเป็นจุดที่อาจจะรองรับได้นะครับ เพราะว่าถ้าดูใน สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดก็คล้ายๆเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบนะครับ จะเห็นว่าภาพพอหลุดลงมา หนึ่งพันหกร้อย หรือว่า หลุดต่ำกว่า ไปสักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่นานแป๊บเดียวก็ยืนได้ละนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นแต่ว่าพอถึงใกล้กรอบบนที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดเนี่ยตลาดก็เริ่มมีแรงขาย เพราะฉะนั้น ถ้ามันยังไม่มีการเบรกเอาท์กรอบใดกรอบหนึ่งเนี่ยลักษณะการเคลื่อนไหวก็ยังเป็นการแกว่งในกรอบอยู่นะครับ ตอนนี้ลงมาใกล้ หนึ่งพันหกร้อย ละก็มองมีโอกาสจะเป็นภาพของการการฟื้นตัวได้ อันนี้ในภาพรวมนะครับ ส่วน ระยะสั้นในวันนี้เนี่ยผมว่าตลาดน่าจะคล้ายเมื่อวานคือเป็นแบบ แกว่งตัวอาจจะแคบหน่อยนะครับ เพราะว่า มีมีอีเวนท์ที่รออยู่ด้วยก็คือในช่วงดึกของของคืนนี้นะครับสำหรับ ประชุมเฟดวันที่สองก็จะรู้ผลประชุมละที่คาดว่าจะมีการ ประกาศลด คิว อี นะครับ ซึ่งตลาดก็อาจจะอาจจะคาดไว้ละนะครับ แต่อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของ สัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้านะครับว่าจะจะกี่ครั้งนะครับถ้าเกิดมันมันมากกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ที่กดดันตลาดได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเซ็ตเองอาจจะรอดูตัวไฮไลท์ของของช่วงดึกคืนนี้ด้วยนะครับบวกกับถ้าตอนนี้ปัจจัยหนุนใหม่เนี่ยดูยังไม่ค่อยมีนักนะครับก็เลยเป็นการแบบแกว่งแคบๆผมมองสักด้านบนก็ติดสักประมาณหนึ่งหกสามศูนย์นะครับส่วนด้านล่างก็ แถวๆประมาณหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะครับเป็นการแกว่งแคบแต่ในภาพรวมก็ที่บอกไปว่า downside เริ่มจะกลับพันหกแล้วก็มีโอกาสจะฟื้นกลับมาได้ดูแล้ว แรงซื้อก็ยังคงน่าจะมาจากพวกกลุ่มแบงก์หรือว่า พวกกลุ่มพลังงานนะครับที่ตอนนี้ก็โดนขายแล้วก็ลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ในในภาพข้างหน้านะครับก็ นี่เป็นภาพเซตส่วนกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอาจจะเน้นเป็นลักษณะของการ selective buy เหมือนเดิมนะครับซึ่ง ยังต้องใช้การเลือกหุ้นอยู่เพราะว่าหุ้นอาจจะบางกลุ่มขึ้นบางกลุ่มลงสลับไปสลับมามีแบบการ rotation เวียนหมุนเวียนเงินในกลุ่มต่างๆอย่างเงี้ยยังคงมีอยู่นะครับซึ่ง ถ้าเราแนะนำในตอนนี้นะครับคือ ส่วนใหญ่ก็เน้นพวกที่ยังยัง laggard อยู่หรือมี upside ทางแบบปัจจัยพื้นฐานราคาหุ้นปรับตัวลงมาเยอะอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น ตัว กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยดูแล้วก็น่าสนใจนะครับทั้ง จี พี เอส ซี ตัว บี กิม นะครับก็ราคาลงมาเยอะนะครับก็เป็นภาพโอกาสในการซื้อได้หรือว่าหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ บี ซี เอช เนี่ยก็ราคาลงมาเยอะเหมือนกันถ้าอิงกับ earning ในปีหน้าเนี่ยอันนี้หุ้นเทรด พี อี ที่แบบ เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับอยู่ถึงประมาณลบสอง standard เลยนะฮะก็เชื่อว่าแถวประมาณยี่สิบบาทต้นๆเนี่ยน่าจะยืนได้นะครับหรือว่า ถ้าเป็นตัวตัวหลักหน่อยนะครับอาศัยอ่อนตัวซื้อให้เป็นแบงค์นะครับก็ ดู บี บี แอล กับ เค-Bank ที่ที่เราชอบนะครับก็จะเป็นภาพสำหรับกลุ่มที่น่าสนใจในการเข้าซื้อครับผม
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจะเห็นได้ว่าภาพการลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะนักลงทุนนั้นอาจจะต้องเลือกช็อปเป็นรายตัวนะคะที่มีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนละค่ะซึ่งภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะก็มีหุ้นกลุ่มนำตลาดไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่นะคะสลับสับเปลี่ยนกันวิ่งนะคะแล้วก็ภาพหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของหุ้นในกลุ่มธนาคารที่ยัง laggard และล่าสุดนะคะวันนี้หุ้นที่นำตลาดเลยนั่นก็คือทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะหรือว่า เอส ซี บี นั่นเองนะคะล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าในการประกาศรุกธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะโดยทางด้านของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นั้นส่ง เอส ซี บี เอส ค่ะถือหุ้นใหญ่ใน Bitkub ออนไลน์พร้อมสู่โลกการเงินอนาคตค่ะ กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ประกาศเข้าลงทุนในบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดผู้นำศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของประเทศไทย Digital Asset Exchange ผ่านการเข้าซื้อหุ้นสามัญในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ของจำนวนหุ้นทั้งหมด คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากมูลค่าบริษัททั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยมีบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดหรือ เอส ซี บี เอส เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนกล่าวว่าการเข้าลงทุนในครั้งนี้จะช่วยให้กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ สามารถสร้างคุณค่าใหม่ที่สามารถเติบโตในระยะยาวไปกับโลกใหม่ได้ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ยานแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ ในการยกระดับสู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีการเงิน สามารถตอบสนองความต้องการใหม่ของผู้บริโภค และสามารถเข้าสู่สนามการแข่งขันแบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเร็วในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ในขณะเดียวกันค่ะ ยังมีแผนที่จะพัฒนาธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลด้านต่างๆ ผ่านโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่ ร่วมกัน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาว และวางรากฐานในการเข้าสู่โลกการเงินแห่งอนาคตต่อไป ทั้งนี้การเข้าทำธุรกรรมการซื้อขายหุ้นจะอยู่ภายใต้การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้อง เช่นธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ โดยมีเงื่อนไขว่าผลการสอบทานธุรกิจของ Bitkub ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญต้องเป็นที่น่าพอใจ และคู่สัญญาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาซื้อขายหุ้นครบถ้วน โดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ซึ่งดีลทำธุรกิจนี้นะคะจะส่งผลทำให้ เอส ซี บี เอส นะคะขึ้นแท่นผู้นำด้านสินทรัพย์ดิจิทัลในอาเซียนด้วยแหละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ ในช่วงนี้เป็นโค้งท้ายปีแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านค่ะ วางแผนอยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อยากจะเก็บภาพความประทับใจหรือแม้กระทั่ง อยากจะช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของขวัญของฝากให้กับคนใกล้ชิดนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ ซี พี เอ็น นั้นทุ่มงบกว่า สี่ร้อย ล้านบาท จัดแคมเปญส่งท้ายปี Forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนาเปิดเผยค่ะว่า
ภาพรวมจำนวนประชาชนที่เข้าบริการ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเริ่มกลับมาใกล้เคียงปกติ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่มีผู้เข้าใช้บริการประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กรุงเทพมหานครมีผู้ใช้บริการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประชาชนออกมาจับจ่ายมากขึ้นหลังได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว เซ็นทรัลพัฒนาจึงพร้อมดันให้ไทยเป็น Purposeful Destination จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดที่นักท่องเที่ยวอยากมาเฉลิมฉลองช่วงสิ้นปี เตรียมทุ่มงบประมาณกว่า สี่ร้อย ล้านบาทจัดแคมเปญ Forwarding Happiness สองพัน ยี่สิบสอง ตลอดไตรมาส สี่ เนรมิตศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเป็น The Best Thailand's Happiness Landmark เพื่อต้อนรับแผนเปิดประเทศของรัฐบาลและกระตุ้น tourism economic ทั้งระบบ รองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเสริมสร้างเศรษฐกิจในประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้แข็งแกร่ง โดยการนำเอาสินค้าท้องถิ่นมาจำหน่ายภายในศูนย์การค้า เพื่อช่วยกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถฟื้นตัวได้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องการที่จะทำแคมเปญในช่วง สิ้นปีนี้นะฮะเราเรียกว่า forwarding happiness เนี่ยในการที่ทั้งส่งความสุขนะครับให้กับคนไทยโดยการเนรมิตศูนย์การค้าเราทั้งหมดสามสิบสี่สาขาเนี่ยนะฮะให้ให้ทำต้นคริสต์มาสเนี่ยแล้วก็ทำแลนด์มาร์คนะฮะเป็นแลนด์มาร์คของการถ่ายรูปนะฮะ ทำ Christmas market นะฮะที่เอา อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับแล้วก็พวก local โอท็อปต่างๆสินค้าชุมชนเนี่ยเข้ามาขายของนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดนะฮะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสิทธิพิเศษมากมายสำหรับลูกค้าทุกกลุ่ม โดยแคมเปญ Forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเดินหน้าเศรษฐกิจและประเทศไทยค่ะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ไปสามารถเก็บภาพความประทับใจและก็ช้อปปิ้ง ซื้อของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามค่ะวันนี้นะคะมีการประกาศรางวัลเกียรติยศนะคะ SET Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จของตลาดทุนไทย ที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัลนี้ขึ้นนะคะ มอบให้แก่บริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสมาชิก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงินและภาคส่วนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนละค่ะ ซึ่งเริ่มกันแล้วนะคะ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเปิดไปดูในรูปแบบของ Virtual Ceremony นะคะ ผ่านทาง Facebook ของ Set Thailand YouTube Set Thailand และ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แบ็กสแลช เซ็ต อวอร์ด ค่ะ และในช่วงโค้งท้ายปีแบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามนุษย์เงินเดือนนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนภาษีแล้วค่ะ ดังนั้นช่วงหน้าเราจะมาตอบโจทย์นี้กันบริหารและก็วางแผนภาษีอย่างไร ให้ได้โอกาสเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงพิเศษของเราค่ะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ชมค่ะ วางแผนภาษีในช่วงโค้งท้ายปีกันนะคะ หลายๆคนมองหาทางเลือกในการลดหย่อนภาษี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ แบบไหนเหมาะกับเราและช่วยประหยัดภาษีได้มากที่สุดนะคะ ไปปรึกษากันค่ะ กับนายสัตวแพทย์ธนัทสิริวรางกูลนะคะ หรือว่าคุณหมอณัฐจากคลินิกกองทุนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอคำปรึกษากันสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการบริหารภาษีสำหรับมนุษย์เงินเดือน แล้วก็ผู้ที่มีรายได้นะคะ ในช่วงโค้งท้ายปีแบบนี้ เราจะวางแผนเริ่มต้นกันยังไงดีคะ เพราะว่าเหลืออยู่สองเดือนแล้วอะค่ะ
โห ก็ต้องบอกจริงๆตัวลดหย่อนภาษีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้ายกตัวอย่างก็เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ประกันบางกรมธรรม์เนี่ยก็สามารถนำไปลดภาษีได้นะครับแน่นอนครับที่วันนี้เราพูดถึงไปเมื่อกี้ที่คุณแทนพูดเปิดรายการมานะครับ ก็จะเป็น เอส เอส เอฟ นะครับ แล้วก็ อาร์ เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนรวมประเภทหนึ่งที่เราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเอายอดเงินตรงนั้นแหละนำไปเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ในกรณีที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มี พี วี ดี นะ หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพในส่วนของภาคบังคับที่ทำกับบริษัทนะคะ อาจจะใช้ลดหย่อนภาษีได้ แต่ว่ามีรูปแบบกองทุนทางเลือกอย่าง เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ รูปแบบการลงทุนมันแตกต่างกันยังไงคะ ก่อนที่จะลงทุนเขาต้องพิจารณาอะไรบ้างคะ
จริงๆต้องดูเงื่อนไขของระยะเวลาของ เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอฟ นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว
ค่ะ
เอส เอส เอฟ เนี่ยถ้าเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะต้องถือไปเลยนะครับสิบปีนะฮะ
อืม
ก็คุยง่ายครับอยู่ระยะยาวกับกองทุนนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ต้องแบบมีเงื่อนไขด้วยว่าห้ามนะครับห้ามที่จะขายก่อนเวลาที่จะถึงนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะมีค่าปรับแล้วก็มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มอะไรเยอะแยะอีกไปหมดเลยนะครับมันระวังเงื่อนไขข้อนี้ให้ดีนะครับข้อที่สองนะครับสำหรับ
ค่ะ
เอส เอส เอฟ นะครับก็คือห้ามซื้อเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะรายได้หนึ่งล้านก็ห้ามซื้อเกิน
ค่ะ
สามแสน บาทแต่ว่าตัว เอส เอส เอฟ เนี่ยจะมีอีกเพดานนึงฮะเขาบอกว่า ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และห้ามเกิน สองแสน บาทด้วยนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อกี้ที่เราคำนวณได้เนาะโอ้
อืม ค่ะ
รายได้หนึ่งล้านเนี่ยซื้อได้แค่ สามแสน แต่จริงๆเนี่ยก็มี limit อย่างนึงคือห้ามซื้อเกิน สองแสน เพราะฉะนั้นผลรายได้หนึ่งล้านซื้อได้แค่ สองแสน เท่านั้น นะครับ
ค่ะ อ่านะคะ แล้วในกรณีของ
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ล่ะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
สำหรับ อาร์ เอฟ นะครับถ้าใครที่สนใจจะลงทุนระยะยาวเพื่อการเกษียณเลยเพราะว่าชื่อเขาบอกอยู่แล้วฮะว่า Retirement Mutual Fund นะครับเป็นกองทุนที่ลงทุนเพื่อการเกษียณเงื่อนไขก็คือเมื่อเราซื้อแล้วนะครับต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีนะครับจริงๆก็เว้นได้ปีนึงแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอยากให้ทุกคนจำว่าซื้อทุกปีแล้วกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เงื่อนไขคือซื้อห้ามซื้อเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัว เอส เอส เอฟ เมื่อกี้เลยนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ว่าถ้าสองก้อนนี้รวมกันนะครับห้ามเกิน ห้าแสน บาทนะครับ
อืม
อ่างั้นเวลาเราไปซื้อกองทุนนะครับทั้ง เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยต้องระวังเงื่อนไขข้อนี้ให้ดีซึ่งจริงๆคำว่าซื้อห้ามซื้อเกิน ห้าแสน บาทเนี่ยรวมไปถึงนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าถ้าใครมีกบขด้วยรวมถึงประกันประกันเกี่ยวกับบำนาญนะครับที่เป็นเรื่องของจ่ายบำนาญให้กับเราเนี่ยนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
เอส เอส เอฟ อาร์ เอฟ ห้าก้อนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับห้ามเกิน ห้าแสน บาทนะครับ
อืมค่ะก็มีหลักเกณฑ์นะข้อจำกัดในการที่จะลงทุนอยู่นะคะหลายๆคนบอกว่าพอรู้รายละเอียดเหล่านี้แล้วนะคะเราจะสามารถเลือกกองทุน เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ แบบไหนถึงจะเหมาะกับเราล่ะคะคุณหมอมีเทคนิควิธีพิเศษที่จะให้นักลงทุนได้ไปพิจารณาแล้วก็ใช้ในการเลือกลงทุนของเขาได้ไหมคะ
ได้เลยครับต้องบอกว่างี้ครับถ้ากองทุน
ค่ะ
เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีกองทุนที่แบบให้เราเลือกเยอะมากนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำเลยจนความเสี่ยงสูงเลยถ้าใครเนี่ยที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนแล้วรู้สึกว่าฉันอยากได้สิทธิลดหย่อนภาษีมากๆเลยส่วนเรื่องลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับอาจจะไปซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นกองทุนเขาเรียกกองทุนรวมตลาดเงินหรือกองทุนตราสารหนี้ก็ได้ที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรบ้างแต่ว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยหนึ่งเลยได้ความปลอดภัยคือโอกาสขาดทุนน้อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วได้สิทธิลดหย่อนภาษีไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ความเสี่ยงต่ำหน่อยก็เลือกกองที่มีความปลอดภัยสูงแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ลงทุนตั้งสิบปีนะหรือว่าลงทุนเพื่อการเกษียณไปเลยอาจจะมองหากองทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากขึ้นโดยเฉพาะนะหลังๆนะอ่ะอันนี้ฟังดีๆนะครับผมอาจจะไกด์ให้นะฮะก็คือเป็นกองทุนเนื่องจากลงทุนระยะยาวได้เนี่ยเราอาจจะไปมองเป็นเรียกธีมการลงทุนที่กำลังมาแรงยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
healthcare ทั้งหลายอ่า
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราลงทุนระยะยาวได้กับธีมเหล่านี้เนี่ยก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะสูงแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยสูงตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยอาจต้องพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงควบคู่กันแต่ผมบอกบอกเลยว่ายิ่งลงทุนระยะยาวเหมือน
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ เนี่ยโอกาสขาดทุนในกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงพวกซื้อหุ้นเทคโนโลยีหรือ healthcare ก็ตามเนี่ยโอกาสมันขาดทุนน้อยลงมากๆนะครับ
อานะคะก็สามารถประเมินความเสี่ยงการลงทุนกันก่อนได้แหละนะคะหลังจากที่มองธีมการลงทุนแล้วเป็นธีมการลงทุนระยะยาวก็สามารถที่จะใช้ส่วนหนึ่งในการประหยัดภาษีได้ด้วยทีนี้หลายๆคนบอกว่าฟังแล้วเนี่ยสนใจแล้วนะคะบางคนยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะกำลังจะเริ่มปีนี้เป็นปีแรกและก็อยากจะรู้ว่าช่องทางล่ะคะเราสามารถที่จะลงทุนแล้วก็เลือกกองทุนเหล่านี้ได้ยังไงได้บ้างคะ
โอ้ปัจจุบันช่องทางนี้มีเยอะแยะมากเลยนะครับมีตั้งแต่เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเดี๋ยวนี้มีฟินเทคหลายที่เลยนะครับที่บริการในการซื้อขายกองทุนรวมนะครับถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองยืนยันตัวตนปุ๊บแป๊บเดียวนะครับสามารถเปิดบัญชีได้เลยหรือถ้าจะเอาง่ายๆนะครับเดินเข้าธนาคารอ่าเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เราเดินเข้าธนาคารอยู่แล้วก็สามารถทำได้นะครับหรือเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
บลจ.ก็ได้นะครับเออเดี๋ยวนี้บลจ.ทุกที่เนี่ยเขาก็มีช่องทางออนไลน์เหมือนกันเลยนะครับเปิดบัญชีออนไลน์ได้คล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ
เอ่อหรือว่าจะเป็นตัวแทนขายบริษัทหลักทรัพย์ก็ได้สมมติว่าเราอาจจะซื้อหุ้นอยู่แล้ว นะบริษัทหลักทรัพย์เดี๋ยวนี้ก็เป็นก็เป็นนายหน้าขายหน่วยด้วยก็คือเขาจะบริการในการซื้อขายกองทุนรวมให้กับเราเพราะช่องทางตอนนี้นี่เยอะมากนะครับเยอะมากเลย
โอ้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับรายละเอียดที่ไว้วางแผนภาษีสำหรับนักลงทุนมากๆเลยนะคะ ครบถ้วนเลยทีเดียวแล้วค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เหลืออีก สอง เดือนนะคะสำหรับใครที่ลงทุนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ต้องรีบวางแผนการลงทุนแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะทยอยนะคะ ค่อยๆ ออมผ่านรูปแบบของ เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ กันมาอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะเริ่มมีภาพที่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ส่วนนักลงทุนมือใหม่ค่ะ ที่อาจจะเริ่มตัดสินใจนะคะ ในการวางแผนลดหย่อนภาษีในปีนี้เป็นปีแรกผ่าน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนรวมไปถึงกองทุนที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้คุณหมอนัทพูดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม ค่ะ จะมีรายละเอียดที่หลากหลายนะคะ ทั้งปูทางเริ่มต้นในเรื่องของการลงทุนตอบโจทย์ที่นั่นเลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ